เมื่อเช้านี้ พรรคภูมิใจไทย ช่วงที่หารือเรื่องความเดือดร้อนในสภาเนี่ยน้องไบรท์ คุณสนองเทพอักษรณรงค์บุรีรัมย์ภูมิใจไทยอภิปรายว่าขอฝากถึงคุณภูมิธรรม ในฐานะรับผิดชอบมหาดไทย
ค่ะ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน ท่านอย่ามัวแต่คิดล้างแค้น แม้ท่านจะบอกว่าไม่ได้ล้างแค้นแต่ที่มีกรมการปกครองกับที่เป็นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทั้งสองท่านที่ท่านย้ายภายใน1 อาทิตย์ เป็นเพราะมาจากบุรีรัมย์ใช่หรือไม่
ถ้าท่านคิดว่าจะย้ายคนที่อดีตรัฐมนตรีมหาดไทยหรือคุณอนุทินแต่งตั้งท่านก็จะต้องย้ายผู้ว่าทุกจังหวัดย้ายในอำเภอทุกอำเภอซึ่งจะทำให้ท่านเสียเวลา
อธิบดีปกครองเนี่ยเหลือเวลาแค่2 เดือนจะเกษียณ
วันที่ท่านรับตำแหน่งวันแรกอธิบดีกรมการปกครองคนนี้นำกำลังไปทลายบ่อนแถวสายไหม จับนักพนันได้เป็นจำนวนมากแล้วอะไรที่ว่าเขาไม่สนองนโยบายของท่านน่ะ
มีความดุเดือดถึงขนาดบอกว่ามีจิตใจที่เป็นธรรมมีความเป็นมนุษย์บ้างโอ้โห
ท่านภูมิธรรมเวชยชัย ผมอยากให้ท่าน ในฐานะที่รับผิดชอบดูแลกระทรวงมหาดไทยนั้นมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ท่านอย่ามัวคิดล้างแค้นเลยครับ แต่ครับ วันนี้ ท่านจะเห็นได้ว่าท่านบอกไม่ล้างแค้นแต่ อธิบดีกรมการปกครองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทั้งสองท่าน ที่ท่านย้ายภายในอาทิตย์หนึ่งนี่เป็นเพราะ มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ ถ้าท่านคิดว่าจะย้ายคนที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูล แต่งตั้งนั้น ท่านจะต้องย้ายผู้ว่าทั้งทุกจังหวัดย้ายนายอำเภอทุกอำเภอ จะทำให้ท่านเสียเวลาไม่มีเวลาดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนครับ ผมว่า อย่างท่านอธิบดีกรมการปกครองเหลือเวลาอีก2 เดือนครับกันยาท่านจะเกษียณ วันที่ท่านรับ ตำแหน่งวันแรกอธิบดีการปกครองคนนี้แหละครับ นำกำลังไปทลายบ่อนแถวสายไหมจับนักพนันได้ จำนวนมากอะไรที่เขาไม่รับสนองนโยบายของท่านครับอยากให้ท่านมีจิตใจที่ภัย ท่านภูมิธรรมเวชยชัย
นี่ท่านผู้ชม มีความดุเดือด ฝ่ายค้านหน้าใหม่เนี่ยไฟแรงนะ โต้กันอยู่นะขณะนี้